สวัสดีครับช่างณัฐจากร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันที่ 12 นะครับ 12 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้ช่างณัฐก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตนะครับ สินค้านะครับและก็อุปกรณ์นะครับต่อพ่วงต่างๆนะครับ วันนี้ก็ราคาเริ่มต้นนะครับที่ 13,000 บาทเหมือนเดิมนะครับกับผานขุดมัน หรือว่าจะเป็นผานยกล่องก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ท่านใดที่มองหาโรตารี่นะครับของใหม่นะครับฟาร์มเทคนะครับเรามีอัดแน่นเต็มสต็อกนะครับไม่ว่าจะเป็น80 เซนนะครับ80 เซนนะครับเมตร35นะครับหรือว่าจะเป็นเมตร6เมตร8นะครับ2เมตร2เมตร20นะครับตัวนี้เรามีจัดให้กับทุกรถทุกรุ่นเลยนะครับคูโบต้ายันมาฟอร์ดสามารถใส่ได้ หรือว่าจะเป็นของนาซานะครับก็มีวางจำหน่ายนะครับทั้งก็จะเป็นตัวตัดหญ้านะครับ อ่ะท่านใดอยากเดินทางมาดูสินค้าที่ร้านนะครับ ร้านเราติดถนนสี่เลนแบบนี้นะครับ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าเลยนะครับ เส้นถนนทางออกไปวาริชภูมินะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ฝากเบอร์โทรไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะรีวิวนะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับ อันนี้ไม่ใช่รถใหม่นะครับ รถมือสองที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้แล้วนะครับ อันนี้ 5018 นะครับ 5018 SP นะครับ พรุ่งนี้เตรียมจัดส่งลูกค้าที่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ คันนี้ก็ 3218 ครับ ตัวนี้เราจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดนครพนมนะครับ 3408 ก็เตรียมไปเชียงของนะครับ 4018 ก็เตรียมไปเชียงของครับ อ่ะ มาเริ่มต้นจากรถที่ขายได้นะครับ วันนี้เรามี DC 70 นะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ อ่ะรุ่นอุ้มนะครับ เป็นรุ่นอุ้มนะครับ ตัวนี้ฟูปากเลดคอเลดให้เรียบร้อยนะครับ เกลียวดันคอสปริงนะครับ จัดเต็มเลยครับชุดนี้นะครับ ทั้ง เปลี่ยน ตะแกรงร่อนใหม่นะครับ ช่วงล่างนะครับ แท็กสวยทั้งสองข้างนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 460,000 บาทนะครับ 460,000 บาท รถเช็คพร้อมใช้นะครับ พร้อมเกี่ยวนะครับ เอาไปทำเงินได้เลยนะครับ เอาไปหาเงินหาทองได้เลยนะครับ ตัวนี้รถเกี่ยวนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ปี 57 นะครับ ท่านใดสนใจสำหรับรถเกี่ยวมือสองนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับอ่ะไปข้ามฝั่งหน่อยนะครับ อ่ะข้ามฝั่งมาฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นโรตารี่นะครับโรตารี่มือสองนะครับ ก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับ ราคาก็20,000นะครับ กลางๆถึง30,000นะครับ20,000กลางๆถึง30,000นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผานยกล่องนะครับผานยกล่องผานขุดมันนะครับ สินค้าตามฤดูกาล นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ โทรสั่งจองนะครับออนไลน์ได้นะครับ เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราส่งให้ฟรี 200 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยกล่องปอเสรีนะครับ ราคา 13,000นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ยกล่องปอเสรีนะครับ อันนี้จะเป็นยกล่องปอเสรีนะครับ ตัวนี้ราคาที่ 17,000 นะครับ ส่วนขุดมันนะครับ ราคาที่ 13,000 บาทนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปชมสินค้านะครับ รถที่เข้ามาใหม่นะครับ แต่ละคันนะครับ วันนี้เรามี 36 แรงนะครับ เข้ามาใหม่ 2 คันนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ข้างหลังก็อีกคันหนึ่งนะครับ 36 แรง ตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น L3008 นะครับ 30 แรงม้าครับลูกค้านะครับ ตัวนี้สภาพยางถือว่าโดยรวมอยู่ที่ 75% นะครับ รถสวยนะครับ ท้ายสีเดิมนะครับ คันนี้ราคา 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาท ได้อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ ดูนะครับ ห้องคลัตช์นะครับ ต่างๆ ก็ยังเดิมนะครับ ยังไม่ทันได้ตัดท่อนคลัตช์นะครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,361 ชั่วโมงนะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ ถือว่า เดิมนะครับ ถือว่าเดิม รถเนี่ย การันตีสภาพให้นะครับ 80% ขึ้นนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ รถแห้งดีไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ สวยๆเลยนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ อันนี้เป็นรถปี 54 นะครับ คันนี้ก็ปี 54 เหมือนกันนะครับสำหรับยันมา352 TLX นะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ ราคาค่าตัวนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 200,000 กับ 5,000 บาทนะครับ ตัวนี้เราปรับสภาพทำสีให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้รีวิวการทำงานแล้วนะครับ ยางโดยรวมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ หน้าหลังนะครับ 80% หน้าหลังมาพร้อมกับผานพวนนะครับ 6 ใบนะครับ ตัวนี้เป็นยันมานะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวท็อปนะครับ เราก็มีการเก็บสีนะครับ สีล้อกระทะเป็นล้อทองนะครับ เก็บสีนะครับ เคลือบเงาให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆ เบาะนั่งโดยสารนะครับต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ 35 แรงม้านะครับ เป็นรถไถขนาด 3 สูบ เป็นรถไถรุ่นกลางนะครับ ที่มีรอบการทำงานที่ถือว่าคล่องตัวและเร็วที่สุดนะครับ ในบรรดา รถแทรกเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยถือว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับ 35 แรงม้านะครับ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ 200,000 กับ 5,000 บาทนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น L3208 นะครับ ตัว Limited ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้เราปรับสภาพทำสีให้ใหม่รอบคันนะครับ ลูกค้านะครับ ยางก็ยางหลังอยู่ที่ประมาณสัก 85% นะครับ ส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ 65% นะครับ ก็ยังได้อยู่ครับ สภาพก็ถือว่าสวย โดยรวมถือว่าสวยเลย เพราะว่ารถเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ รถจดทะเบียนปี 54 เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ มาพร้อมกับด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนด้านท้ายนะครับ สีสันเลี่ยมๆเลยครับลูกค้านะ ดูเก็บรายละเอียดนะครับ ทุกจุดยันหัวน็อตนะครับ ลูกหมากต่างๆแน่นนะครับ ลูกปืนล้อเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ดูยางนะครับ ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ก็จะเท่าๆกันนะครับกับ 36 แรงนะครับ ใช้งาน 2,791 ชั่วโมงนะครับ ก็กลไกการทำงานทุกอย่างนะครับ พวกนี้จะเหมือนรถ 36 แรงเลยนะครับ ตัวก็เท่าๆกันนะครับ แรงม้าไม่หนีกันครับ เรายิ่งใส่สปริงกาวนาเข้าไปเนี่ย โอ้รอบยิ่งแรงครับ ยิ่งแรงผมบอกได้ตรงๆเลย ตรงนี้นะครับมาพร้อมกับผาน 5 นะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับอ่ะราคานะครับอยู่ที่ 285,000 บาท รถจดทะเบียนปี 54 เล่มทะเบียนครบนะครับ ถัดมาครับ สำหรับ L3218 นะครับ L3218 นะครับ เมื่อวานช่างณัฐรีวิวการทำงานนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้รับราคาที่ 375,000 นะครับ รถจดทะเบียนปี 62 นะครับ เราก็จะแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้นะครับ ส่วนตัวรถเราเช็คระบบพร้อมใช้ทุกอย่างแล้วนะครับ รถเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับ เราเก็บสีแค่คานล่างให้นะครับ ยางเดิมๆนะครับ ก็ประมาณ 85% ขึ้นนะครับ 85% ขึ้นนะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆครับ ดูในเรื่องของท่อนคลัตช์นะครับ ดูหัวน็อตนะครับ เราเก็บ หัวน็อตเดิมนะครับ ไดสตาร์ทต่างๆนะครับท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ อันนี้คือสีสันห้องโดยสารนะครับเดิมๆเลยนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ 2,000 กับ 52 ชั่วโมงนะครับ 2,000 กับ 52 ชั่วโมง มาพร้อมกับผานพวนนะครับ DH 225C ครับลูกค้านะ ผานพวนก็สวยๆเลยนะครับ ดูท้ายนะครับ ท่อนท้ายเนี่ย รถไม่เคยแกะนะครับ รถไม่เคยแกะน็อตล้อไม่เคยขยับนะ ตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ 375,000 บาท เป็น L3218 ตัว DT นะครับ รถเล่มทะเบียนครบนะครับ ปี 62 นะครับ พยายามให้ลูกค้าได้ ชมรายละเอียดนะครับ ทุกจุดนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แล้วก็อยากเดินทางเข้ามาดูรถก็สามารถโทรนัดเข้ามาสอบถามหรือเข้าดูรถได้นะครับ มา Isuzu NT 540 นะครับ ตัวนี้นะครับทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ สภาพเดียวกันนะครับ ยางเนี่ยเท่าๆกันเลยครับ ยางก็ประมาณ 90% เป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นรถเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับ ก็เราคัดรถเข้ามานะครับ ตัวนี้เรารวมเก็บงานให้นะครับ แถมท่อซิ่งหน้ากากให้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เราจะเกาะเป็นผานพวนใหม่นะครับ มาเลือกดูครับ ตัวนี้ราคา 365,000 บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถปี 62 ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรถปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับ อิซึกินะครับ เป็นรถที่ใช้งานและคล่องตัวนะครับ มันจะมีเทอร์โบนะครับ รุ่นนี้จะมีเทอร์โบในตัวนะครับ ชั่วโมงก็หลักร้อยนะครับ หลักพันนิดๆนะครับ หลักร้อยหลักพันนิดๆนะครับ ดูนะครับ สภาพเนี่ยท้ายนะครับ เกาะผานพวนใหม่ให้ทุกตัวนะครับ ทุกคันนะครับ อันนี้ก็คือเกาะโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับอิซึกิ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับกับ NT 540 ก็มาชมระบบมาทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L4708 SP ครับ 47 แรงม้านะครับ ตัวนี้ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ ลูกค้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ ท่านใดที่อยากเก็บงานทำสีใหม่รอบคันเลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 450,000 นะครับ รถเดิมสวยนะครับ ตัวนี้ก็มีการเก็บสีสาดสีคันล่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายของ 47 แรงนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็น L5018 นะครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ผานพวนนะครับผานพวนนะครับ เป็น DH 246F นะครับผานพวนใบ 24 นิ้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> ดูไมล์นะครับ 268.5 ชั่วโมงนะครับ น่าจะกระปุกเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ท่อนคลัตช์ก็มีรอยตัดท่อนเรียบร้อยนะครับคันนี้อ่ะ ราคา 440,000 บาทครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบรถจดทะเบียนปี 58 นะครับ อ่ะถัดมาครับ 5018 นะครับ จดทะเบียนปี 59 นะครับ เป็นพี่กันปีหนึ่งครับ ยางนะครับก็ จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ยางก็ประมาณสัก 65% แล้วกันนะครับ หน้าหลังนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ เราเปิดราคาเบาๆครับ ตัวนี้ 480,000 บาทนะครับ 480,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ รถใช้งานอยู่ที่ 2,000 กับ 50 ชั่วโมงมั้งครับคันนี้นะ 2,500 หรือ 2,050 เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นไมล์ไฟฟ้า 2,555 ชั่วโมงนะครับ ดูสีสันห้องโดยสารครับ เก็บรายละเอียดนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ก็ท่อนคลัตช์ยังเดิมนะครับคันนี้ มาพร้อมกับผานพวนตาช้างนะครับ ผานพวนใบ 24 นิ้วนะครับ โครงก็มีเชื่อมบ้างนะครับ ท้ายแขนหลังเป็นก้ามปูทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 480,000 บาทครับ 480,000 บาท L5018 นะครับ เล่มทะเบียนครบนะ ถัดมาครับ 36 แรงม้านะครับ อ่ะเอาราคาตามสภาพก่อนนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ก็คือไม่ได้เก็บงานนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 280,000 พร้อมด้านหน้าและผานพวนนะ ให้ผานพวน1พวง ส่วนท่านใดที่ต้องการเก็บสีปรับสภาพบิ้วใหม่รอบคันนะครับ ก็จะเก็บงานแบบนั้นครับ เหมือนรถใหม่นะครับ ใส่ท่อซิ่งหน้ากากนะครับ เก็บงานทำสีใหม่นะครับ ยางเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 300,000 นะครับ ยางสภาพยางนะครับ 90% นะครับ หน้าหลังนะครับ รถเดิมสวยนะ รถเดิมสวยดูสีห้องคลัตช์นะครับ เดิมนะ เดิมนะครับ สีเครื่องเดิมนะครับ ใช้งาน 2,971 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีการดึงไมล์นะครับ ทางนี้นะ รถเดิมๆครับ ท้ายสวยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไม่ต้องโฟกัสครับ พวกนี้เราเปลี่ยนออกให้นะครับ อ่ะราคาตามสภาพ 280,000 นะครับ ด้านหน้าผานพวนนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แน่นๆนะครับ ตัวนี้ช่างณัฐการันตีเลยแน่นๆนะครับ36เนี่ยตอนนี้เป็นรถที่กำลังฮอตฮิตนะครับ นิยมกันเลยนะครับ ที่เกษตรกรเราเริ่มหานะครับ ลงนากันเยอะนะครับอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ยันมา49แรงม้านะครับ ราคา 370,000นะครับ ลูกค้านะ 370,000นะครับ รวมเก็บงานนะครับ รวมทำสีปรับสภาพพร้อมแถมท่อซิ่งหน้ากากนะครับ พร้อมกับผานพวนนะ ด้านหน้าผานพวนนะครับ ยางหน้าช่างณัฐเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ49แรงม้านะครับ รถจดปี57นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ รอ60วันทำการนะครับ ใช้งาน 3,375 ชั่วโมงนะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ล้อนะครับ ยางเดิมนะครับ ยางก็ยางหลังอยู่ประมาณ 80% ได้นะครับ 80% ได้ก็มี แตกตามตะเข็บบ้างนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ มาดูต้นต่อครับ สำหรับ36แรงม้าตัวนี้นะครับ อันนี้ตามสภาพนะครับ 285,000 บาทนะครับคันนี้ 285,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ด้านหน้าผ่านพวน แต่ถ้าเก็บสีเก็บงานปรับสภาพนะครับ 300,000 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ยางสวยนะครับ อันนี้ยางสวย นะครับยางสวย4เส้นเลยนะครับ ก็สำหรับวันอังคารนะครับ ก็จะมีรถเข้านะครับ เป็น 4708 SP แล้วก็วันพรุ่งนี้ นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะมีเข้าอีกนะครับ L3608 นะครับ ก็ช่วงนี้ 36 เข้าหลายคันนะครับ อันนี้ยางเข้ากับว่ายางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ36แรงม้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเสร็จแล้วยังไงก็ อันนี้ถ้าเป็นราคาตามสภาพนะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ ช่างณัฐให้ 290,000นะ ขอเปลี่ยนราคานะครับ เพราะว่ายางหลังมันใหม่ครับยางหน้าก็ใหม่ด้วยนะครับ คันนี้ 290,000เก็บงานก็คือ 300,000ครับ 300,000เราเปลี่ยนแผ่นหลังคาแถมท่อซิ่งหน้ากากเก็บงานทำสีให้ใหม่ทั้งหมดนะคันนี้นะครับ ใช้งานอยู่ที่ 1,296 ชั่วโมงนะครับฟังเสียง FC ครับ โอ้แน่นๆนะครับ เครื่องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเราพา ลงไปชมการเก็บงานด้านหลังนะครับ36แรงรถปี54นะคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับตามสภาพ 290,000นะครับ ก็คือเก็บจุดรั่วซึมอะไรต่างๆให้แหละนะครับรถก็ถือว่าแห้งดีนะครับคันนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ 290,000รถปี54นะครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะครับ ว่ารถใครกำลังเก็บงานแล้วถึงไหนแล้วบ้างนะครับ รถแน่นเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมี36คันหนึ่งนะครับ ที่อยู่อู่ช่างลิฟต์นะครับ ของลูกค้าอำเภอนาว่านะครับ อยู่ที่อู่ด้านนอกนะครับ ก็แบ่งกันเก็บงานนะครับ เพราะรถมันเยอะครับรถมันหลายคัน เพราะว่าที่นี่ทำงานที่ว่ามันเก็บงานเยอะๆนะครับ เราก็ให้ทีมช่างเราทำนะครับ อันนี้4018นะครับ ลูกค้า FC จากอำเภอปาปากนครพนมนะครับ มาสั่งจองเมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ คุ้มๆเลยนะครับยางใหม่4เส้นเลย นะครับ ส่วน36แรงนะครับตัวนี้ไปที่ อำเภอภูสิงห์นะครับศรีสะเกษนะครับลูกค้าก็มาสั่งจองเรียบร้อยนะครับ ส่วนนู้นด้านในก็จะเป็น4708นะครับอำเภอ สุวรรณคูหาหรือศรีบุญเรืองนะครับด้านในของ FC นะครับแล้วก็ตัวนี้ที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับจะเป็น L3408 ครับ ของ FC นะครับอันนี้เดี๋ยวหน้าใบมีดเราเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ของ FC จากอำเภอวังชิ้นนะครับจังหวัดแพร่นะครับ โอนสั่งจองออนไลน์เข้ามานะครับลูกค้าไม่ได้เดินทางมาดูรถนะครับส่วนตัวนี้ก็ออนไลน์เหมือนกันครับ39แรงนะครับ FC จาก อำเภอคอนสารนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับก็สั่งเก็บสี ปรับเนื้อปรับตัวใหม่นะครับรอบคันนะครับ ส่วนฝั่งนู้นครับ45แรงนะครับเปลี่ยนเกือบทุกหมดเปลี่ยนเกือบทุกอย่างนะครับ ของ FC นครพนมนะครับ45แรงก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับเหลือไล่เก็บระบบนะครับลูกค้าพร้อมก็สามารถส่งได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ กำลังเปลี่ยนยางนะครับกำลังเปลี่ยนยางกำลังงัดยางเปลี่ยน นะครับฝั่งนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับสลักคานนะครับต่างๆนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับลูกหมากซีลนะครับคานหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ดูครับสลักใบมีดนะครับก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทีมช่างเราจัดการใหม่ทั้งหมดจัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟเฟยกล่องเครื่องมือนะครับใส่ใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้34แรงครับ FC ชุมพรนะครับ ยางใหม่4เส้นเหมือนกันครับติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวออกไปเก็บระบบ วันนี้คันนี้ได้ออกไปเก็บระบบข้างนอกปะ เรียบร้อยเนาะ
ยังบ่เรียบร้อยเหลือเล็กน้อยครับ
นะครับรายละเอียดเต็มหน้ากระดาษนะครับลูกค้า ขับรถนะครับมาจากจังหวัดชุมพรเลยนะครับเพื่อมาจองนะครับมาจองสินค้ากับเรานะครับ เหลือติดสติกเกอร์นะครับเก็บงานนะครับติดสติกเกอร์แล้วเก็บรายละเอียดนะครับตัวนี้ยางใหม่4เส้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็ขึ้นแสน sub แล้วนะครับแสน subscribe แล้วขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับแล้วก็บางท่านก็ได้จับจองสินค้านะครับอุดหนุนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจากทีมงานของเรานะครับใกล้ๆเราจัดส่งให้ทั้งหมดนะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่แวะเวียนมาให้เกียรติติดตามและรับชมมากๆนะครับสนใจรถไถมือ2อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับขอบคุณครับ